สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การออกกำลังกายบวกเลขบริหารสมอง พร้อมกันหรือยังครับ เรามาเริ่มท่าที่ 1 กันเลยครับ 1 บวก 1 เท่ากับ 2 2 บวก 2 เท่ากับ 4 4 บวก 4 เท่ากับ 8 8 บวก 8 เท่ากับ 16 16 บวก 16 เท่ากับ 32 32 บวก 32 เท่ากับ 64 ขอบคุณครับ